ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านกาแฟในพระราชวังใช่ไหมพี่
ราชวัง
ครับผม
ครับ วันนี้ก็มีสมาชิกมาเพิ่มสองคนครับ
ฟังไป
เจ้ามือเลี้ยงกาแฟมื้อนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เรามาดูกันนะครับเขาบอกว่ามันอร่อยมากเลยนะครับกาแฟนี้นะฮะ
ไหนครับไหนโชว์กาแฟหน่อยครับพี่
เดี๋ยวโชว์กาแฟกันนะครับอ่า
มีคน confirm บอกว่า
อร่อยมากอร่อยนะ
อร่อยมาก
รถโชว์
อ่านะครับผม
ดูหม่อมครับ หม่อมถนัดแดก
เดี๋ยวจะจะลองนะฮะ
หม่อมถนัดแดกทำงานหน่อย
ไอมันไม่บอกเลยครับโคตรร้อนเลยครับ
แล้วทำไมไม่เป่าครับหม่อม
บอกเลย ไม่ไม่ได้กาแฟธรรมดาครับสามแก้วหนึ่งหมื่นครับ
โอ้โหแก้วละสามพัน
ไม่มีตังค์ซื้อไม่ได้ครับเพราะเขาไม่ขาย
เอออร่อยฮะอร่อยฮะอร่อยมากครับ
จะได้ใช่ไหมฮะ แนะนำและคอมเมนต์ เดี๋ยวหม่อมจะติดป้ายไว้หน้าร้าน
ถ้าถ้าจะมาพระราชวังที่นี่นะฮะอย่าลืมนะกาแฟตรงนี้ดีมากครับโอ
อ่า
มีกี่ร้านครับ
เคครับ
มีอยู่ร้านเดียวฮะ
ร้านเดียวครับเข้ามาข้างในนะฮะระวังผ่านด้วยครับเยอะมาก
เดี๋ยวด้านหลังด้านหลังพี่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
อ่า นี่
อร่อยขนาดไหนดูที่ดูนะขนาดทหารยังมากินเลยฮะ
ไหนวะ นู่นทหารยังมากิน
เปิดฝาเปิดฝาตู้เย็นเร็ว
ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ เราก็เจออุปสรรค อยากถ่ายรูปกับทหารครับ ทหารพี่ใจะดีไหมครับพี่ ทหารใจดีครับ ผู้ชายไปขอถ่ายมันไม่ถ่าย ต้องส่งหัวหน้าคนสวยไป หัวหน้าผมคนสวย
ห้ามเห็นห้ามเห็น
อ๋อโอเค
อ๋อเขามีมีตามีตา
อ๋อ
เสื้อดิ
อะไรนะครับ อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เขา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 เมื่อกี้เขาบอกเขามีเมียแล้วถ่ายรูปด้วยไม่ได้อ่า
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ครับเมื่อเมื่อกี้เขาคิดว่าผู้ชายจะไปขอถ่ายนะครับเขาเลยไม่ให้ถ่ายแต่พอดีผู้หญิงบอกว่าเออแบบ
เอาจริงๆ พอเปลี่ยนไป
ให้ถ่าย
ก็เลยให้ถ่ายแต่ลืมไป
กระโดดใส่เลย
กระโดดใส่ใช่
นี่บ้างบ้าง
แหมร้าย
ห้าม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 โชว์
ร้ายจริงๆทหารที่นี่
อ่ะลองดูฮันบกไหม
ตอนนี้ไปกินกาแฟมาก็
ครับ
กาแฟที่อร่อยที่สุดใน
มือ
ที่ในพระราชวังก็อร่อยนะครับ
โซล
ครับอร่อยมาก
แนะนำอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับ แต่ว่าปัญหาคือ
ไม่มีมือถือ
ถังขยะที่นี่ครับ หายากมาก
เออ
ผมก็ไม่รู้จะทิ้งตรงไหนครับพอดีเห็นท่านหม่อมหม่อมครับถังขยะ
นี่ครับผมฝาก
ถังขยะที่จะทิ้งใกล้กาแฟอยู่ตรงไหนครับ
คือมือมือผมไม่รู้ไม่ว่างไงผมก็เลยต้องเอาฝากเดียเข้าไว้
เลยฝากพี่แก้วตา
เห็นไหมครับโอเคครับ
โดนแกล้งตลอดอ่ะ
นะครับเพราะเราเห็น